ทีมงาน Godfather ตัวพ่อไลฟ์สไตล์สงขลาครับ ไปดูภาพเหตุการณ์ผู้ใหญ่เอ นายอภิชาติรุ่งเรือง ผู้ใหญ่บ้านหมู่4ตำบลฉลุงอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาจับโจรที่ไปลักพริกขี้หนู หรือว่าลีปลีในสวนของชาวบ้านครับ ไม่ได้เด็ดเป็นดอกๆนะครับ มันเสียเวลาหักเป็นต้นๆเป็นกอๆเลย ดูสภาพตอนถูกจับครับ
ใกล้ตังเนาะ
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ
เห็นไหมไม่เยอะเลยนี่ไม่จับอยู่นี่
ไม่นี่ยางปั้นหล่อหล่อ
นี่มีตังเดียวเนาะ อันตังมีตังไรตังเดียว
มา บารู้จักใครบ้างอ่ะ
ลอยคุ้นน้องใหม่
ไม่ค่ะ
เออมันนี่คนนี่ลอยลิ้นน้องใหม่
คุณปลาปือปลามาทำของก็ไล่โอน
ไม่
อย่าใจเรามาแกล้งกันถึงตัวจับตกจับตรงนี้ถึงรักร้านอย่างนี้ อย่าใจเรา เล็กมาได้โอ้
เปล่าไม่ได้ไปเที่ยวก็ไม่เจอนะ
โน้ไม้กันยังโน้
จ่ายยางเส้นยางที่หล่อหลอด ยางมันก็หล่อหลอดนี่คือต้น
ยังว่าหลอดถึงกลัวอันตันมาไม้นี่
ไม่
เอาจริง
จริง
อย่าออกนะ โน้ไม้เลย
แล้วคุยกับนายเอาเองนะ
ดูไปได้ยานบาดใจ ตะกลูแป๊บเดียว
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วง5 โมงเย็นเมื่อวานนี้นะครับที่บ้านทุ่งรื่นหมู่4ตำบลฉลุง คือชาวบ้านที่ปลูกพริกสวนนี้ปลูกเป็นอาชีพนะครับราว5 ไร่ไม่ใช่ปลูกเล่นๆเก็บกินข้างบ้าน เจ็บอกเจ็บใจอย่างแรงครับร้องไม่ออกบอกไม่ถูก เพราะว่ามันมีโจรไปแอบขโมยพริกที่สวนของแกมาหลายหนหลายทีแล้ว และก็ตัดไปทั้งต้นครับเหลือแต่โคนไว้ให้แลเป็นร้อยๆต้นเลยครับเมื่อวานนี้ก็เข้าไปที่สวนครับไปซุ่มไปดูไปหยอบอยู่ในสวนพริกนั่นแหละครับและโจรก็มาครับยังก็มาตามนัดเลยขับรถเครื่องมาคนเดียวเป็นผู้หญิงแก่ด้วยและก็ลงไปเดินเลือกตัดพริกทีละต้นยังกระเดินในซุปเปอร์มาร์เก็ตเลยครับทีนี้ก็โทรแจ้งผู้ใหญ่และก็ผู้ใหญ่เอก็รีบมาพร้อมกับผู้ช่วยและก็สารวัตรกำนันครับมาพบตอนขับรถออกมาพอดีสภาพก็อย่างที่เห็นครับพริกขี้หนูนี่เป็นต้นๆเลยครับเลือกเอาเฉพาะที่สุกที่แก่มีทั้งมีดสั้นมีดยาวมีดไตรครับไม้กวาดน้ำยางก็มีครับพร้อมเลยครับคือลักหมดตามใจเห็นไรนี่ไม่รอดมือกูสักอย่าง คือตอนที่ผู้ใหญ่เอไปจับนี่ไม่เฉพาะพริกเท่านั้นนะครับในสอบยังมีกล้วยน้ำว้าอีก5 เรือครับที่ลักมาจากสวนพ่อผู้ใหญ่เอเองครับ <laughs> หน่อไม้ก็มีครับหลายหน่อเลยเรียกว่าลักแบบผสมผสานตอนถูกจับนี่นั่งยิ้มเขินๆนั่งม้วนใบจากเพลินๆรอตำรวจโรงพักทุ่งตำเสามารับตัวครับ อย่าถามครับว่าโจรคนนี้เป็นใครมาจากไหนแต่ให้ถามว่ามีใครมั่งที่ยังไม่รู้จักโจรคนนี้ชื่อกัญญาครับอายุ60กว่าแล้วจะเด็กหรือว่าคนรุ่นไหนๆก็เรียกว่ากัญญาครับอยู่หมู่1ตำบลฉลุงเป็นโจรซอฟต์พาวเวอร์ประจำหมู่บ้านก็เลยครับคือถ้าให้กรอกประวัติว่าเคยประกอบอาชีพอะไรมั่งนี่นึกไม่ออกครับนึกกันทั้งวันครับนึกไปถึงวันระยานี่ก็นึกไม่ออกตอบไม่ได้ครับแต่ถ้าถามว่าลักของใครมามั่งนี่ตอบได้หมดครับอย่าว่าแต่ชาวบ้านเลยครับตำรวจทั้งโรงพักทุ่งตำเสาก็รู้จักหมดครับจับไม่รู้จะจับยังไงล่ะครับบางทีถูกชาวบ้านซ้อมมั่งไรมั่งปากแตกตาเขียวแต่ว่าแป๊บเดียวครับก็เอาอีกแต่ว่ารอบนี้พี่เจ้าของสวนพริกนี่ไม่ยอมครับไม่ยอมเลยครับแกแค้นจริงๆครับแค้นจริงๆให้ตำรวจดำเนินคดีจนถึงที่สุดนี่ดีนะครับที่นายบ้านเอจับส่งตำรวจไม่ให้นั่งกินลีปีตีดอกตีดอกที่ลักมานี่ บุญเท่าไหร่แล้วครับเลิกดีกว่าครับพี่กัญญาครับชาวบ้านเขาเบื่อจังหูแล้วครับไม่ใช่ไรเดี๋ยวถูกเอากับคนที่เขาทนไม่ได้นี่เดี๋ยวโต๊ะใบโต๊ะยีได้กินนูหลีกัน3วัน7วันลาวครับ เดี๋ยวไปฟังเสียงผู้ใหญ่เอในอภิชาติรุ่งเรืองผู้ใหญ่บ้านหมู่4ตำบลฉลุงเล่าเหตุการณ์ให้ฟังครับ ครับผู้ใหญ่ครับช่วยเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานครับว่ามันเป็นยังไงครับ
ครับผมก็ได้รับแจ้งเหตุจากผู้ช่วยสุวิเชษฐ์รุ่งเรืองครับแล้วก็ได้รับแจ้งว่า ชาวบ้านที่ปลูกผักอยู่ในหมู่บ้านทุ่งลื่น มีโจรเข้ามาลักหักต้นพริกครับหักเพื่อจะเอาไว้เก็บ พริก แล้วก็ โดนหักไปหลายครั้งนะครับแล้วก็ได้ เฝ้าสังเกตการณ์อยู่ครับ
ครับแล้วก็
และโจรก็ขับรถเข้ามา
ครับ
เจ้าของสวนก็เก็บพริกอยู่คนเดียวก็เลยซุ่มดู แล้วก็โทรหาแฟน ปรากฏว่าโจรก็เข้าไปหักต้นพริกนะครับหักมาหอบหนึ่งครับ แล้วก็ จะค่ำแล้วก็เลยขับรถออกมา แฟนของเจ้าของสวนก็ได้เข้ามา ทันพอดีแล้วก็ได้กักตัวไว้ก็มีผู้ช่วยมีสารวัตรกำนัน แล้วก็แจ้งผู้ใหญ่บ้านก็เข้ามาที่เกิดเหตุ เจ้าของสวนเอาเรื่องก็เลยแจ้งตำรวจ นะครับ
เขามีอุปกรณ์มาพร้อมเลยใช่ไหมครับมีอะไรบ้างครับ
มีอุปกรณ์มีมีดมีเคียวมี กระสอบแล้วก็ มีกระสอบอีกสองกระสอบที่ลักหน่อไม้กับกล้วยมา จากอีกสวนหนึ่ง
ครับ
เอามา ซ่อนไว้แล้วก็มาหักต้นพริกพริกเนี่ยมาหักหลายครั้งแล้วครับหลายครั้งจนเจ้าของสวนเนี่ย
ครับ ครับ
ก็ต้องเฝ้าจับตาดูว่าโจรเป็นใครก็เลยเจอในช่วงเมื่อวันที่ 11ที่เมื่อวาน
อ๋อครับกี่ไร่ครับตรงนั้นที่เขาสวนปลูกนี่5 ไร่เหรอครับ
พริกประมาณ5 ไร่ครับแล้วโจรเนี่ยจะรู้ด้วยว่า พริกเนี่ยจะสุกตอนไหนแล้วก็จะเวียนมาตอนช่วงเย็นๆครับแล้วก็เข้ามาแล้วก็หักนะครับไม่ได้เก็บธรรมดาหักต้นเลยครับ
อ๋อครับ ครับ
หักแล้วหักโดยรอบๆอ่ะแล้วเดินดูว่าต้นไหนดกก็หักไปเลย
ก็ ครับ อ๋อหักไปเลยโอ้ตรงนี้
ครับ
เสียหนักเลยครับถ้าเด็ดนี่ไม่เป็นไรมันแตกใหม่แต่ถ้าหักนี่จบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับแล้วก็สงสารเจ้าของสวนด้วยเขามีอาชีพปลูกผัก
อืมครับ
ครับ
แล้วก็ของเห็นว่าของพ่อผู้ใหญ่บ้านโดนด้วยใช่ไหมครับกล้วย
ครับกล้วยเนี่ยหายประจำเลยแต่ล่าสุดเนี่ยก็ที่โจรลักไปก็5 เครือครับ5 เครือ
ครับเคสเดียวกันนี่แหละครับใช่ไหมครับวันเดียวกันเนี่ยครับ
เคสเดียวกันครับคนเดียวกัน
อ๋อ ครับผมแล้ว
ก็ลาดตระเวนไปทั่วครับลาดตระเวนแล้วก็มีอุปกรณ์การมี
ครับ
กระสอบมีไม้กวาดยาง อะไรเนี่ยครับ น่าจะเตรียมการมาอย่างดีเลยมีเชือกมีอะไรไว้มัดกระสอบด้วย
<laughs> ก็คือถ้าเกิดว่าขับรถไปเจอเขากรีดยางก็กวาดยางขับรถไปเจอกล้วยก็ถอยกล้วยขับรถไปเจอพริกก็หักพริกว่างั้นนะครับเอาอะไรเอาหมด
ครับ ใช่ใช่
คือมืออาชีพเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ก็คือน่าจะประจำครับเพราะรายนี้นี่มีการจับกุมไปหลายครั้งแล้วก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนก็สัญญากันว่าจะไม่ทำอีกแต่ว่าเนี่ยมันเป็นอาชีพของเขาไปแล้วอ่ะเขาก็คงจะไม่มีอะไรทำอ่ะ
ครับ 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 ครับครับ
เจ้าของสวนก็เอาเรื่อง
เอาเรื่องแล้วก็ครับ
ให้ส่งโรงพักแล้วก็ฝากขังครับผม
อ๋อ อ๋อได้ครับขอบคุณมากครับผู้ใหญ่อภิชาติครับขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับ
ครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ